ผู้บริหารและคณะกรรมการบริหารสำนักงานพัฒนาพิงคนครองค์การมหาชน ผู้บริหารและ
ในงานฤดูหนาวและงานของดีผลิตภัณฑ์ชุมชนอำเภอสันกำแพงครั้งที่ สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างเป็นทางการ
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดง Elegant ล้านนาครับ
แล้วก็บันทึกภาพนะคะแม่
ครับ วันนี้เองก็ได้รับเกียรติจากท่านสื่อมวลชนนะครับ
ค่ะ
จากหลากหลายแขนงครับที่มา
มือด้วยค่ะให้ทุกท่านได้เก็บภาพความประทับใจไปพร้อมๆกันนะคะนี่คือเหล่าบรรดานางแบบนายแบบจิตอา
เรียนท่านนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวร ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ท่านนายอำเภอสันกำแพง งานตลอดจนผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ในการขับเคลื่อน ให้การจัดงานในครั้งนี้ประสบ
ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง สิบ แห่งของอำเภอสันกำแพงนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าภาพร่วมในการจัดงานฤดูหนาวในครั้งนี้
ขอเปิดงานฤดูหนาวและงานของดีผลิตภัณฑ์ชุมชนอำเภอสันกำแพงครั้งที่ สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้ ขอให้ชาวสันกำแพงทุกท่านมีความสุขในทุกวันทุกเวลาตลอดไปครับ
ขอเสียงปรบมือครับ
นะคะเดี๋ยวเราจะเคาน์ดาวน์ไปพร้อมๆกันแต่ตอนนี้ค่ะเก็บภาพความประทับใจก่อนนะคะ
ครับ เรียนเชิญท่านสื่อมวลชนครับ
มองกล้องพี่ๆสื่อมวลชนได้จะนับถอยหลังพร้อมกันที่
ห้า
ห้า สี่
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง หนึ่ง
หนึ่ง และนี่ก็คือพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการกับงานฤดูหนาวและงานของดีผลิตภัณฑ์ชุมชนอำเภอสันกำแพงครั้งที่ สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขึ้นในค่ำคืนแรกของการจัดงานฤดูหนาวและงานของดีผลิตภัณฑ์ชุมชนอำเภอสันกำแพงครั้งที่ สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหก
ขอไข่ขอไข่สี่ห้าสามห้าเชียงใหม่นะครับ ขอไข่ขอไข่สี่ห้าสามครับขอบคุณมากครับ งานของเราทางฝั่งซ้ายมือของเวทีนะครับ หรือว่าตรงจุดควบคุมเสียงนะครับ เรียนเชิญได้
เจ้าใน ตำบลต้นเปานะเจ้ามีอยู่ห้าสาขาด้วยกันนะเจ้านะเจ้าใน นะเจ้าเขาก็จะมีผลิตภัณฑ์นะเจ้าทางด้านซ้ายมือเขามีผลิตภัณฑ์ร่มนะเจ้าร่มแล้วก็มีอ่า สองมาเป็นร่มนะเจ้า ทางอห้านะเจ้าในตำบลต้นเปาของเราเราส่งเสริมนะเจ้าที่จะ ให้มีการ ที่เราจะส่งเสริมแนวทางในการสร้างคุณค่านะเจ้าให้เป็นด้วยกันนะเจ้ากินพละให้เป็นพลังคุณขันแก้วนะเจ้าก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่
ท่านคณะกรรมการ ทุกท่านนะครับ จับจองที่นั่งประจำที่นั่งรับรองที่ได้จัดเตรียมไว้
จากจากดารานะเจ้า
ประกาศให้
คุณจิตค่ะมีเพิ่มเติมฝั่งนี้หมายเลขอะไรคะคุณพี่
หมายเลขอะไรครับเจ็ดนะครับหมายเลขเจ็ดครับโอ้โหหมายเลขเจ็ดมาเยอะแล้วมาเยอะแล้วครับหนึ่งร้อยบาทเท่ากับหนึ่งคะแนนให้กับสาวงามที่ท่านชื่นชอบด้านหน้าเวทีคุณ
ยินดีกับสาวงาม หมายเลขและขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบด้วยนะคะ
เอาละครับให้สาวงามที่
สักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้น้องๆได้คลายความตื่นเต้นกันนิดหนึ่งนะคะตอนนี้นะคะมีหมายเลขหนึ่งสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้น้องๆได้คลายความตื่นเต้นกันนิดหนึ่งนะคะตอนนี้นะคะมีหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามหมายเลข